สวัสดีจ้าพี่น้อง เห็นบ่เตรียมน้ำยาขนมจีนไว้เนี่ย เห็นบ่พี่น้องสิเฮ็ดขนมจีนได้มื้อเนี่ย อยู่กับตังตังนะวันนี้ เห็นบ่จ้า เตรียมไว้แล้วแล้วเบิ่งเนี่ยแม่นี่สิพาไปเบิ่งเด้อ หายไปบ่ได้ไปไสเด้พี่น้องแม่นี่บ่สบาย ก็เลย นี่มาเบิ่งหม้อ โอ
กำลังเดือดพี่น้อง
้ยกำลังเดือดพี่น้อง อยู่กับตังตังเด้มื้อนี้ให้เบิ่งแต่ตังตังเพราะว่าตังตังได้แต่งตัวเรียบร้อยแล้วแม่นี่บ่เรียบร้อยบ่ให้เบิ่งมื้อนี้
กำลังเดือดพี่น้อง
โอ้ยเบิ่งเนี่ย
คุณน่ะ
มาเด้อจ้าเด้
หอมยาตำปลาทูใส่จ้ะหอมแดงยังตำใส่ในนี่เบิดนี่
อ
จ้ะคน้
โอ ย
ต้มนี่ไปเปื่อยก่อนจ้ะตำตีนไก่ไปเปื่อยก่อนจ้ะพี่น้อง
ได้กินบ่มื้อนี้เป็นได้กินบ่มื้อนี้เห็นบ่
แซ่บค่ะบ่จ้ะพี่น้อง ตำพริกใส่ให้แดงๆเลยจ้ะ
แม่ครัวละแม่ครัวตัวป่วน นี่ของแซ่บนี่เนี่ย
ตำพริกใส่แดงๆเลยจ้ะกำลังเดือดจ้ะพี่น้องไปสิชิมก่อนเด้อจ้ะเพิ่นใส่เครื่องหมดแล้วจ้ะพี่น้อง ชิมจักหน่อยก่อนจ้ะ
เอาชิมดิ
ว่าจะรสชาติจังไดเนาะจ้ะ น้ำแดงลงตรงเลย ชิมตอนน้ำข้นๆน้ำกันจ้ะ หม้อบักใหญ่ดิพี่น้องหม้อเบอร์28มาเด้อจ้า กินน้ำกันจ้า แซ่บแซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บนัวพอ สงสัยปลาทูคนหลายอ่ะพี่น้อง
ตั้งเป็นผู้ชิม พี่น้องข้าแต่พากันเหรียญเลี้ยวน้ำแห้งว่างั้น
น้ำแห้งไหมพี่น้อง ผู้พอผู้ตำใส่เครื่องหม้อเล่นโทรศัพท์เลี้ยวผู้หนึ่งก็ส่งคลิปอยู่กลับขึ้นมาน้ำแห้ง ได้มาเติมอีกหน่อยหนึ่งแล้วก็จุดแก๊สใหม่แม่จ้าพี่น้องโอ้เป็นดอกแค่เฮ็ดคือมีแห้งตังเลยจ้าพี่น้อง
โอ้ยพี่น้องมึงเนี่ย
พากันเล่นเลี้ยวแม่จ้า
ป๊าด
เล่นจนน้ำแห้ง
นี่ของแซ่บได้มื้อนี้
จ้า จ้า ต้มเปียๆก่อนจ้าพี่น้องต้มตีนไก่เป็นเปียก่อนเฮาจึงมาลงหม้อน้ำนี่จึงเฮาจะเฮารินน้ำออกมาจ้าเนาะจึงมาลงหม้อนี่
ต้มตีนไก่ก่อนแม่นบ่
ต้มตีนไก่เปียๆเฮาจึงมาลงหม้อเครื่องใส่กระชายใส่หยังจึงมาลงอีกทีหนึ่งเป็นตาแซ่บจ้ะ
โอ้ยแต่แซ่บคัก
บ่ได้แหนยากหรอกพี่น้องต้มเปียเบิดแล้ว
แม่นเปี้ยปานนี้
จ้าต้มเปียปานนี้จ้าพี่น้อง บ่ได้แซ่บแซ่บสิเมื่อกี้จ้ะเห็นว่าน้ำแดงมันฟงนี่จ้ะเพิ่นจะตำพริกใส่แหลกๆเลยแม่จ้ะกระชายก็แหลก
มันเป็นตาแซ่บคักเนาะ
จ้ะ
โอ้ยพี่น้อง
ปลาทูปลาทูจ้ะตำปลาทูใส่จ้ะ
กินได้ไปเนี่ย
กินได้แล้ว
เออไปค่ะเอา
เดี๋ยวหอมลงกันเลยจ้ะ
เอาหอมลงอ่ะ
เอาหอมลงไปกินได้จ้ะพี่น้อง
นี่ แม่ครัวมาเองนะคะ เชฟตังตังนะคะ วันนี้ อยู่กับตังตังพี่น้อง มื้อนี้อยู่งานสองมื้อแล้วบ่สำบายพี่น้องเอ้ย จะเป็นยาก สุขภาพอายุหลายเข้าไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ตังตังแล้วเฮ็ดขนมจีนก็สิได้ฝากท้องไว้อยู่แถวนี้ล่ะมื้อนี้
จ้า
โอ้ย เนี่ย
แซ่บนำกันจ้าพี่น้อง
ได้แซ่บตัวละยาย
จ้า แซ่บ แซ่บแฮงซิมเมื่อกี้นี่
เจ้อ
แซ่บ
ตักขึ้นเบิ่งแหน่ยาย ตักขึ้นเบิ่งแหน่
แซ่บหลายๆ
ป๊าด โอ้ย แพรว่าบ่อยู่เว้ยมื้อนี้ เสียดายจังเว้ย แพรว่าไม่อยู่
แพรว่าบ่อยู่ บ่ได้กิน
บ่ได้กินซ้ำ แพรว่าไปเฮ็ดงานมื้อนี้ บ่ครบสเต็ป
มากินนำกันนะจ้ะพี่น้อง หม้อเบอร์ 28 จ้ะ ขนมจีนอยู่ทางใน ผักอิหยังเตรียมไว้เบิดแล้ว
ไปหั่น เอาเข้าไป
จ้ะ ไปทางในหั่นจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวนี้ จ้ะ คือสิยกหม้อแล้ว เดี๋ยวก็ไปเตรียมไว้ผักเก็บเส้นได้หั่นไว้เด้อ
มา เอานี่เด้ ตะกร้าเราสิเอานี่ไปใส่อยู่อะ
ใส่
เนี่ย
อีหยังของเราอะ
นั่นน่ะ
เอายังมีอีก เอาลูกชิ้นใส่อีกพี่น้อง บอกว่าได้กินลูกชิ้นไว้นี่ขึ้นมา มันขึ้นมาจ้ะ ของว่าใส่กินลูกชิ้นนี่จ้ะ
โอ้ย เราเอาลูกชิ้นมาใส่อีกพี่น้อง โอ้ย ตาย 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 ตาย
ใส่อีก
พ่อใหญ่ลือชัยเราเอาคลิปมาใส่อีก เอาอันลูกชิ้นมาใส่อีก โอ้ ได้นำมาถ่ายอีก แซ่บปะ โอ้ แซ่บแล้วละวะ
สุดยอดเลย
เออ แซ่บแล้ว เอายกเข้ามาบัดนี้
ตั้งโต๊ะทาเลย หาผักไว้ก็มานั่งไว้เลย สิยกเข้าไป
ป๊าด พี่น้องมาจั่งใด๋สิกินเบิดนี่ อันนี้มัน
เอาไว้นะ เดี๋ยวหาที่ยกหม้อก่อนนะ จ้าพี่น้อง
ยายข่อยวางบ่ได้เด้
เออ หาแนวยกหม้อก่อนเด้อจ้าพี่น้อง หม้อข่อยฮ้อน
ต่างๆ ชวนมาถ่ายคลิปพี่น้อง ลาวย้านบ่ได้ ลาวสิพาไปอยู่บ้าน คันมีรายได้ลาวสิพาไปอยู่บ้าน
เตรียมไว้เบิดจ้าพี่อะ
โอ้ย ผักไหม
นี่จังเตรียมบ่งามนี่จ้ะ เฮ็ดจังซี่เฮ็ดไป
เป็นหยังดอกเนาะพี่น้องเนาะ แม่นี่เราก็คนบ้านๆ โอ้ย ยาย
จ้ะ
ผู้ใดเปิดไฟบ่ บ่ มันเพิ่นก็ฮู้ว่ามันเป็นคือมืดอะนะ
เดี๋ยวยกหม้อกันเด้อจ้ะพี่น้อง ถ่ายถ่ายอยู่ข้างหลังนี่
เออ ถ่ายถ่ายอยู่นี่ล่ะ มาเข้ามา แต่กะเราไปนุ่งเสื้อล่ะ พ่อใหญ่ลือชัยอะ <laughs> เราอยากเข้าคลิปเด้อเนี่ย มาเข้าคลิปเนี่ย มานั่งกินเนี่ย
เราก็ฮู้อยู่เนาะว่าของเราเสียคือกัน
เจ้ มันขึ้นบ่ ป๊าด สะออน อุ้ย พี่น้องเอ้ย
มาเด้อจ้า มื้อคืนแม่ตังต้มมาม่ายายแถวนี้
เออ เบิ่งห้องข่อยโลด เบิ่งก็บ่ได้ ข่อยลุกบ่ได้เนาะ แล้วแต่สิเป็นแนวใดเด้ แม่นบ่พี่น้อง เฮาลุกบ่ได้แหม
ต้มมาม่าแล้วกินบ่เบิดแหมพี่น้อง
แม่นี่ก็ปล่อยสระไว้เต็มในห้องพี่น้องเอ้ย เบิ่งก็บ่ได้ห้องแม่นี่นะ ลุกบ่ได้ก็บ่ต้อง ลุกบ่ได้ก็บ่ต้องลุกมันเนาะพี่น้อง จนกว่าสิลุกได้พุ้นล่ะ พุ้นลาวก็เต็มที่เด้อพุ้น ลาวเป็นกุ๊กเด้อพี่น้อง เป็น
นี่ก็พอครัว
พ่อครัวบ่ดี
ไปเสริมซื่อๆ ดอกพี่
เมื่อกี้เราบ่นุ่งเสื้อเลยบ่ได้ถ่าย บัดนี้เราฮู้แล้ว เราไปนุ่งเสื้อเห็นบ่เนี่ย เราถ่ายก็ได้หมาดเราเบิ่งซิล่ะ <laughs> เราสิ 60 แล้วเด้ เราบ่เฒ่าดี พ่อครัวบ้านข่อยอะพี่น้อง
มาแม่พี่น้อง นี่ก็ถ้วยใส่สารภีข่อย
บ่สะออนหยังดอกพี่น้อง สะออนผักนี่มึงเนี่ย มึงเนาะ โอ้ย ตายตาย เฮ็ดจั่งใด๋สิได้คลิปกินอีกเนาะ ไปนุ่งเสื้อกันนะ
ไปนุ่งเสื้อไป
เดี๋ยวมันได้คลิปนี้ก่อน
เออ ได้คลิปนี้จบ
คลิปนี้จบก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
จึงสิได้คลิปกินอีก เจ้าก็ได้แล้วมื้อหนึ่งแล้ว
เนาะ เมื่อวานนี้ลงบ่ได้พี่น้องเอ้ย แขนขาอ่อน <laughs> แขนขาอ่อนแรง
เมื่อวานไปนำหาคลิปแม่ณี channel พอตั้ง 3 ปีที่แล้วแม่พี่น้องบ่ลงก็บ่บอกแม่
โอ้ย พี่น้อง แม่ณีลุกบ่ได้พี่น้องเอ้ย จะแม่นเป็นไห้เป็นหึ่งจักซะ บ่เคยเป็นจักเทื่อ
มาแม่จ้าพี่น้อง พุ่นน่ะ
พุ่นน่ะ คันเป็นคือจั่งมื้อวานนี่แม่ณีเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าบ่ใหญ่ค่ะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ไคแน่ลุกขึ้นได้ ฮู้สาเหตุลุกขึ้นได้ แม่นมื้อนี้กินกาแฟว่างั้น <laughs> ก็เลยลุกกันนะพี่น้อง
มาเด้อพี่น้อง
มาจ้า มากินนำกัน
มากินนำกันจ้ะ บ่ทันหาหยังจ้ะ
เบิ่ง เบิ่ง
เด็ดไผเด็ดไผเด็ดมัน ถั่วงอกก็สดๆ ดีจ้ะพี่น้อง นี่ถั่วงอก
เบิ่งผักแหน่พี่ มาผัก
ผักปานอยู่ป่าผัก พุ่นล่ะพี่น้องเอ้ย สารพัด แมงลัก หอมผักชี
มีเบิดทุกอย่างเลยพี่น้อง
ถั่วงอก ถั่วฝักยาวจ้ะพี่น้อง
สาธุ
เดี๋ยวมาเอาทากินเด้อ เดี๋ยวสิตั้งโต๊ะให้
เจ้าตั้งโต๊ะแล้วข่อยจะมาเอาทากิน คลิปนี้มาให้เบิ่งเด้อพี่น้อง บัดนี้แม่ณีสิกินให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ของแซ่บๆ หากินยากนะจ๊ะ เดี๋ยวแม่ณีไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน ลุกแล้วล่ะ มื้อนี้สิไปเก็บห้องเก็บไถก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าแม่ณีสิถ่ายให้เบิ่งใหม่ดอก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครบ์ให้แม่ณีแหน่ ขอบคุณหลายๆ สำหรับคนที่มาติดตามนะจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ
กุ๊ก
อันนี้กุ๊กเด้อจ้าเด้อ
เลย